อยู่ซื่อๆ ก็บ่อยู่ วันหยุดพักผ่อน เขาก็ให้หยุดพักผ่อน ก็บ่ได้พักผ่อน นี่ก็พักรอก็ อยู่ซื่อๆ บ่เป็น คันเพิ่นบ่เมี้ยนบ้านบ่สิเห็นยางหัวนี่นะ บ่เห็นยางหัวก็บ่ได้เบยซ้ำ ตาย ยางหัวซับ น้องเอ้ย ที่ไปใดก็บ่ได้ไปซับ เดี๋ยวบ่มีงานเฮ็ดติว่าอยู่ซื่อๆ เออ ฮะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ บ่พี่น้อง ยางหัวครับ บ้านก็อยู่ไกลให้ มาเอง ขั้นตอนการม้างเสร็จแล้วครับ คอยเบิ่งขั้นตอนการประกอบต่อไป ครับผม